สวัสดีครับโค้ชนัทครับPresident นะครับตำแหน่งที่อินดีมคราวนี้นะครับหลายๆท่านที่เจอธุรกิจอินดีมแล้วนะครับได้ยินได้ฟังข้อมูลวิธีการสร้างรายได้ทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ ทุกคนเลยส่วนใหญ่แล้วจะมีความกังวลใจกันก็คือว่าโอ้โหนะกลัวทำไม่ได้ถูกไหมครับกลัวทำไม่ได้กลัวไม่ได้ตังค์นะครับกลัวที่จะประชาสัมพันธ์ไม่ได้ แล้วก็กลัวจะขาดทุนอีกอ่ะเพราะเข้ามาเนี่ยอยากมาสร้างรายได้ ไม่ได้อยากมาซื้ออะไรนะครับเอาละครับพี่เห็นแล้วว่าธุรกิจมันโอเคคราวนี้ ผมจะบอกเลยว่าจริงๆแล้วนะครับในทีมของเรามันมีเครื่องมือช่วยพี่อยู่แล้วนะครับคนที่เขาพาพี่มาเนี่ยเขามีเครื่องมือ ไม่ว่าใครก็สำเร็จได้เพราะมันมีเครื่องมือครับพี่เห็นแล้วใช่ไหมว่าแรงงานก่อสร้างก็ได้เงิน 5-6 ล้านเกษตรกรก็ได้ตังค์เป็นล้านนะครับหลายล้านบาททุกอาชีพเลยจนถึงเจ้าของธุรกิจข้าราชการทหารตำรวจทุกคนก็สามารถนะครับเข้าถึงรายได้หลักล้านได้เหมือนกัน ดังนั้น นะครับ พี่ไม่ต้องกังวลพี่นะคงจะสงสัยแหละทำไมเขาทำได้ถูกไหมครับเพราะมันมีเครื่องมือ นะครับอย่างทีมเราเรามีเครื่องมือที่จะช่วยพี่เลยนะครับเครื่องมือที่หนึ่งครับเครื่องมือที่จะแก้ไขนะครับเขาเรียกว่าเครื่องมือที่จะ แก้ความกังวลใจในการประชาสัมพันธ์ของพี่ พี่ไม่ต้องไปชวนคนไม่ต้องไปคุยกับคนรอบข้างเลยเรามีเครื่องมือออนไลน์เนี่ยนะครับซึ่งมีเครื่องมือออนไลน์ที่ประชาสัมพันธ์ทุกช่องทางในระบบออนไลน์ พี่ไม่ต้องไปไหนใช้แค่มือถือนะครับจะมีคนทักเข้ามาเนี่ยสนใจธุรกิจอยู่ตลอดทั้งวันเลยนะครับพี่ทำได้ทุกที่ทุกเวลาไม่นะครับกระทบงานประจำ นะดังนั้นนะง่ายๆเลยนะครับเครื่องมือที่หนึ่งเนี่ย ทำให้พี่นะครับไม่ต้องกังวลเรื่องการไปชวนคนไม่ต้องไปคุยกับใครแล้วนะ เพราะคนที่เขาทักมาออนไลน์เขาสนใจอยู่แล้วแค่พาเขาเข้าไปใช้เครื่องมือที่สอง เครื่องมือที่สองคืออะไรครับ ห้องบรรยายครับพี่ได้เข้าไปนั่งฟังมาแล้วใช่ไหมก็มีอย่างผมมีผู้นำอีกหลายท่านที่บรรยายนะครับ จะแก้ปัญหาเรื่องทักษะของการ สื่อสารของพี่ นะครับพี่ไม่ต้องกังวลว่าพี่พูดไม่เก่งพูดไม่เก่งเลยคนนัดเนี่ยไม่ต้องกังวลครับเพราะคนที่เข้ามาจากออนไลน์เนี่ยเขาสนใจเขาอยากจะมีรายได้เหมือนกันนะครับไอ้เครื่องมือไอ้ห้องบรรยายนี่แหละครับจะมาลดนะครับความสามารถในเรื่องทักษะเนี่ยทำให้ทุกคนสามารถนะครับประสบความสำเร็จได้เหมือนกันเพราะอะไรพี่แค่พาเขามานั่งฟังในเมื่อเขาต้องการทางรอดถูกไหม เขาอยากจะมีรายได้เร็วที่สุดเนี่ยดังนั้นนะครับก็พาเขามานั่งฟังซะว่าใช้มือถือยังไงจะได้ตังค์ นี่แหละครับ2เครื่องมือนะครับที่จะช่วยให้พี่ไปได้ไวไปได้เร็วเครื่องมือที่3ครับ ทีมงานครับ คนที่เขาพาพี่มาเนี่ยคนที่เขารับข้อมูลรับพี่เขาคนแรกแล้วให้ข้อมูลพี่จากออนไลน์เนี่ยเห็นไหมขนาดตัวพี่ยังมาจากออนไลน์เลย เครื่องมือเราใช้ได้ครับ ผ่านการพิสูจน์ทำให้นะครับ หลายๆท่านที่เข้ามาใช้คว้าเงินล้านนะครับหลายสิบท่านแล้วหลักแสนนี่หลายร้อยท่านครับไม่ต้องกังวลพี่ได้ตังค์แน่ไม่ต้องกังวลนะครับเนี่ย คนที่เขาพาพี่มานะครับเขาจะเป็นที่ปรึกษาพี่ ดูแลพี่ support พี่ พาพี่มาใช้เครื่องมือ พาพี่ไปเจอทีม งานเราทำเป็นทีม ไม่ต้องเดินเดี่ยวครับ ตรงนี้แหละครับ จะมาเสริมจุดนะครับ มาเสริมจุดอ่อนจุดแข็งกันให้ทุกคนนะครับ สามารถสำเร็จได้เพราะทีม เครื่องมือที่ 4 ครับ ระบบนะครับ ระบบธุรกิจที่เป็นรูปแบบออนไลน์นี่แหละครับ ทีมเราอ่ะทำทุกอย่างเป็นออนไลน์ทั้งหมด พี่ไม่ต้องเดินทางไปไหน เห็นไหมไม่ต้องกังวลเลยนะครับ เลิกงานกลับบ้าน อยู่ที่บ้านไม่ต้องไปนะครับสัมมนาไม่ต้องเดินทางนะครับ อยู่ที่บ้านใช้มือถือเครื่องเดียวครับ ก็สามารถที่จะสร้างรายได้เพิ่มให้พี่ได้ไวที่สุดรายวันเลยพี่ นี่แหละครับ เครื่องมือทั้ง 4 เครื่องมือนี้ ที่ ผมว่ามันทรงพลังมากๆครับ ที่ทีมเรามี support พี่อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นคงจะคลายความกังวลใจเนาะ ทักกลับไปหาคนที่เขาดูแลพี่ได้เลยนะครับ แล้วเรามาใช้เครื่องมือร่วมกันนะครับสวัสดีครับ